นิทานพาเพลินวันนี้เสนอเรื่อง เขียวกบผู้กล้าผจญภัย ณ บึงน้ำใสสะอาดแห่งหนึ่ง มีกบตัวหนึ่งชื่อว่า เขียว เขียวเป็นกบตัวเล็ก สีเขียวสดใส เขียวมีเพื่อนมากมาย ทั้งปลา หอยทาก และแมลงปอ พวกเขาชอบเล่นสนุกด้วยกันในบึงน้ำ โดยเฉพาะการกระโดดข้ามใบบัวที่เรียงรายราวกับสะพานลอยฟ้า วันหนึ่ง ขณะที่เขียวกำลังกระโดดข้ามใบบัวอย่างสนุกสนาน เขาสังเกตเห็นเงาดำทะมึนเคลื่อนเข้ามาใกล้ เงาของนกกระสาตัวใหญ่ นกกระสาบินวนอยู่เหนือบึงน้ำ ด้วยดวงตาที่แดงกล่ำ จ้องมองลงมาอย่างหิวกระหาย ระวังตัวด้วย เขียวร้องตะโกนบอกเพื่อนๆ นกกระสากำลังมา เพื่อนๆของเขียวต่างพากันหนีตายไปคนละทิศคนละทาง บางตัวดำลงไปใต้น้ำ บางตัวกระโดดขึ้นไปบนใบบัว แต่เขียวกลับทำสิ่งที่ไม่คาดคิด เขากระโดดขึ้นไปบนก้อนหินกลางบึงน้ำ แล้วร้องตะโกนเสียงดังว่า อบอบอบ นกกระสาจอมตะกะ เจ้าไม่มีวันจับข้าได้หรอก นกกระสาได้ยินเสียงของเขียว มันโกรธมาก มันบินโฉบลงมาหมายจะจับเขียว แต่เขียวกลับกระโดดหลบได้อย่างคล่องแคล่ว นกกระสาพยายามจับเขียวอยู่หลายครั้ง แต่ก็ไม่สำเร็จสักที ด้วยความโมโห นกกระสาจึงใช้จะงอยปากแหลมคม จิกทำลายใบบัวทีละใบ หวังจะตัดเส้นทางหนีของเขียว ใบบัวแต่ละใบถูกทำลายลงต่อหน้าต่อตา บึงน้ำที่เคยสวยงาม กลับกลายเป็นบึงแห่งความหวาดกลัว เขียวเห็นดังนั้นก็ใจหาย แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ เขารวบรวมความกล้ากระโดดขึ้นไปบนหลังนกกระสา แล้วใช้ขาหลังที่แข็งแรง ถีบเข้าที่ตาของนกกระสาอย่างจัง โอ้ย นกกระสาร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด มันบินโซเซไปมาอย่างไร้ทิศทาง ก่อนจะร่วงลงสู่พื้นดินด้วยเสียงดังสนั่น เขียวกระโดดลงจากหลังนกกระสาได้อย่างปลอดภัย เขาหันกลับไปมองเพื่อนๆที่กำลังดีใจอยู่ยกใหญ่ พวกเรารอดแล้ว เขียวร้องอย่างภาคภูมิใจ เพื่อนๆของเขียวต่างพากันออกมาจากที่ซ่อน พวกเขาดีใจที่เขียวช่วยชีวิตพวกเขาไว้ แม้ว่าจะต้องเสี่ยงอันตรายก็ตาม ขอบคุณนะเขียว เพื่อนๆ พูดพร้อมกัน เจ้าช่างกล้าหาญจริงๆ เขียวรู้สึกภูมิใจมากที่ได้ช่วยเหลือเพื่อนๆ เขาได้เรียนรู้ว่า ความกล้าหาญไม่ได้หมายถึงการไม่กลัว แต่หมายถึงการเผชิญหน้ากับความกลัวต่างหาก และบางครั้ง การเอาชนะความกลัวอาจต้องแลกมาด้วยความเสียสละ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความกล้าหาญสามารถเอาชนะอุปสรรคได้ และการช่วยเหลือผู้อื่นเป็นสิ่งที่น่ายกย่อง แม้จะต้องเสี่ยงอันตรายก็ตาม